มาแล้วจ้า ชุดเน้นดุ่ยภรัญ10ตัวกันแอดยายแลงวดที่แล้วเข้า72สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่เนาะจ้ะงวดประจำวันที่1กรกฎาคมเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของดุ่ยภรัญเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดเน้น ต่อด้วยแนวทางแอดอีนางน้อย ตกท้ายด้วยแนวทางยายแลเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของดุ่ยภรัญกันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเน้นเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2566 ซึ่งเพิ่นก็ให้มา2โต6หางเนาะจ้ะนั่นก็คือ41 61 71 76 73 และ 93 เน้นให้แดงๆ71 76 และ 73 จ้า แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแนวทางดุ่ยภรัญ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดอีนางน้อยกันต่อเด้อจ้ะรัฐบาลไทย 1 กรกฎาคม 2566 ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นวิ่งรูดไปที่หลัก 4 กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด 4 กับ 5 หลัก5ก็มี51 55 58หลัก 4 41 45 และ 48เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยตัวกันให้ไปที่ 42 53 50 และ 56 จ้าตัวกัน 42 53 50 และ 56 แนวทางแอดอีนางน้อย ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดยายแลเนาะจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาในชุด10โตกันเนาะจ้าให้เขา72 2ตัวบนเนาะจ้า16มิถุนายนให้เขา2ตัวบน72ตรงๆจ้า เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1กรกฎาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดยายแด้ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ2โต10ชุดด้วยกันเนาะจ้ะงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่หลัก8กับหลัก2นะพี่น้องเด้อเด่น8กับ2จ้ะชุด2โตที่ให้มาก็คือ28 38 24 18 31 12 62 36 16และ47จ้ะ เน้นให้คือ 28 31 12 และ 36เลยพี่น้องเด้อ เน้นให้2โต4หางเนาะจ้ะ28 31 12 และ 36 เด่น 8 กับ 2ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อหลัก 8 หลัก 2เนาะจ้ะแอดยายแลให้เขามาแล้วเนาะจ้ะงวดที่ผ่านมากะตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดยายแลเช่นเดียวกันนะจ๊ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุด3โตพี่น้อง ชุด3โตรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ซึ่งก็เป็นสูตร2นะจ๊ะสำหรับชุด3โต ให้เด่น8กับ2เช่นเดิมนะจ๊ะชุด3โตที่ให้มากก็คือ 628 638 724 831 612 162 318 436 316 และ 347จ้ะวงให้เน้นๆสำหรับชุด3โตก็คือ 628 831 612 และ 436 จ้า เน้นให้3โต 4 ชุดเด้อพี่น้องเด้อ628 831 612 แล้วก็ 436 แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของดุ่ยภรัญแอดอีนางน้อย แล้วก็10ตัวกันแอดยายแลเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า